สวัสดีค่ะ พี่ๆเพื่อนๆค่ะ Orthwanwaan ก็ย่างขึ้นมาฮอดตัวข้างบน เอ่อ พระราชวังแล้วเนาะค่ะเนาะ โอ้โห เป็นอะไรที่แบบคลาสสิกมากเลยเด้อพี่น้อง เป็นเป็นอีหยังที่คลาสสิกมากๆเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ อือหือ คลาสสิกมากๆ เพิ่นตั้งอยู่บนหมากขี้หินก้อนใหญ่ๆนั่นแหม เพิ่นตั้งอยู่ตรงบนหมากขี้หินก้อนใหญ่ๆแหมพี่น้องค่ะ อือหือ ประมาณนี้เลยค่ะพี่น้อง ประมาณนี้เลยค่ะ เป็นจั่งใด ถูกใจพี่น้องบ่ หรือว่ามีข้อยผู้เดียวบ่อันที่ว่าอั่นมักแต่แนวเก่าคำคืนนี่ โอ้ยก็มักนำข้อยแหน่เห็นว่าแล้วก็ได้ข้อยอุตส่าห์พามาย่าง ข้อยอุตส่าห์พามาปีนบักคันไดขึ้นไปตั้งสูงหนึ่งสิว่าไปแล้ว งามสวยหรูดูดีไปอีกแบบหนึ่งอยู่เด้อค่ะพี่น้องค่ะ สวยหรูดูดีไปอีกแบบหนึ่งอยู่ค่ะ งามเลิศเลอ perfect เลยล่ะ อือฮึ เลิศสวยหรูดูดีมากเลยค่ะพี่น้องค่ะ สวยหรูดูดีมากค่ะพี่น้อง แม่นค่ะพี่น้องค่ะ อยากสวยอยากงามปานใดเลือกเอาคือจั่งข้อยว่านั่น โลกของข้อยมันโลกสวยหรูดูดีค่ะพี่น้อง ข้อยก็เลยแบบบ่ค่อยอีหนังขังขอบหยังข้อยก็มีความสุขดีในชีวิตมื้อมื้อหนึ่ง ได้ตื่นขึ้นมาได้หันใจ โอ๊ยพี่น้องเอ้ยแค่นี้ก็หรูละ นอกนั้นก็สรรหา จัดหาเอา อยากได้อยากสุดงาม แม่นแล้วค่ะพี่น้องอยากได้อยากงามค่ะ หาเอาค่ะ พี่น้องค่ะ เลิศ แม่นบ่ค่ะพี่น้อง นี่ Orthwanwaan สิพาย่างไปซอกนี่ค่ะย่างไปซอกนี่ นี่ค่ะ เพราะว่าดูท่าคือสิย่างได้อ้อม อ้อมวัง เอ่อ ถ้าจำบ่ผิดเมื่อกี้นี่อยู่ซ้ายมือนี่ ประตูย่างเข้าวังเพิ่นปิดค่ะ คิดว่าปิดนะคะ คิดว่าเพิ่นจะให้เข้าฝั่งข้างหลังหรือเปล่าบ่รู้ เดี๋ยวสิย่างไปเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งค่ะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวสิย่างไปเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งเนาะค่ะเนาะ ก็กะว่าเอาวิวมาฝากกันค่ะพี่น้องค่ะ กะว่าเอาวิวมาฝากกันนะคะ วิวมาฝากกัน แนว สวยหรูดูดีมาก จะจะพี่น้องค่ะ สวยงาม สวยสดงดงามบ่ฮู้ว่าสร้างตั้งแต่พ.ศ. ใดเดี๋ยวสิไปย่างเบิ่งเดี๋ยวสิย่างไปเบิ่งใกล้ๆค่ะนะคะ เดี๋ยวว่าแล้วก็ย่างก่อนค่ะย่างไปย่าง มาแล้วก็ย่างก่อนเด้อ พาย่างไปเบิ่งตรงนั้นน้อยหนึ่งค่ะพี่น้องค่ะ พาย่างไปเบิ่งน้อยหนึ่งเนาะค่ะเนาะ อันพาย่างไปเบิ่งหน่อยหนึ่งค่ะ เพราะว่าเห็นอยู่ข้างหน้าประตูที่เพิ่นปิดค่ะ เดี๋ยวเห็นอยู่ข้างหน้าประตูที่เพิ่นปิด คิดว่า คิดว่าน่าจะเป็นข้อมูลของพระราชวังค่ะ เพื่อนๆค่ะ คิดว่าน่าจะเป็นข้อมูล โอ้ยค่อยเมื่อย <laughs> ค่อยเมื่อย ค่อยเมื่อยค่ะพี่น้อง อ่าฮะ ค่อยคิดว่าน่าจะเป็นข้อมูลล่ะพี่น้องอือ ไปเฮาไปเบิ่งกัน ไปไปไปเบิ่งกันให้เฮา แต่เฮาพวกนักเดิน นักย่างทั้งหลายแล มาค่ะ มาค่ะ โอ้เพิ่นบอกว่า Privatbesitz เอ่อ ที่ส่วนบุคคลค่ะ คือที่ตรงนี้คือ เป็นเจ้าของส่วนบุคคลว่าซั่น เจ้าของเป็นส่วนบุคคลเพิ่นว่านะคะ เพิ่นบ่ให้เข้านี่เด้พี่น้อง อือฮึ แม่นอีหลีค่ะ เพิ่นบอกว่าเจ้าของเป็นส่วนบุคคลเพิ่นบ่ให้เข้า นี่เลยค่ะพี่น้องค่ะ นี่ค่ะ ข้อมูลก็ประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ Privatbesitz ก็บอกว่าที่ส่วนบุคคล อือฮึ ที่ Besitz Besitz ก็คือเป็นเจ้าของ คำว่า Besitz ก็คือความหมายว่าเจ้าของ อ่า นี่เลยค่ะพี่น้องค่ะ เอ่อ Die als Sollstation für das Neckartal immer wieder umkämpfte Burg Zwingenberg hat ihre heutige Erscheinungsbild Eine romantische Umbau, oh ja. อือฮะ ตั้งแต่คศพันเก้าร้อยแม่นบ่ค่ะ อันเพิ่นเอ่อฮ้องว่า Umbau ก็คือบูรณะมาเนาะค่ะเนาะ แล้วเพิ่นก็ขอขอบคุณที่ die erste Teile อ่า in Paris เอ่อ hierzu เพิ่นก็บอกว่าขอบคุณที่ยังเหลือซากเก่าๆไว้ให้เบิ่งนั่นนี่นู่นประมาณนั้นน่ะเพื่อนๆค่ะ เนาะค่ะเนาะ Orthwanwaan บ่ค่อยสันทัดภาษาเยอรมันเท่าใดดอกค่ะพี่น้องบ่ได้เรียนดอกค่ะ บ่ได้ไปเรียนหนังสือภาษาเยอรมันบ่ได้เข้าโรงเรียนค่ะ พี่น้องค่ะ บ่ได้เข้าโรงเรียนภาษาเยอรมันบ่ได้เรียนหนังสือ อ่านเอาเท่าที่คิดว่ามันแม่นว่า เข้าใจเอาเท่าที่เจ้าของเว้าค่ะ Besichtigung Möglichkeit nach Ver Veranmeldung Oha เพิ่นบอกว่าถ้าเกิดอยากจะไปดูข้างใน จะต้องเอ่อ จะต้องแจ้งเข้าไปตัวนั่นค่ะ ตัวน้อยๆนี่นี่นะเพิ่นบอกว่าจะต้องแจ้งเข้าไปคือทำนัดไว้ มาตรงนี้ค่ะเฮ็ดนัดไว้อยู่ตรงนี้นะคะ นี่ แล้วมันก็จะมีคนพาเที่ยวเพิ่นว่า แม่นบ่พี่น้อง เดี๋ยวมื้อหน้ามาเที่ยว เดี๋ยวชวนคุณเจมส์บอกว่าเราอยากไปดูข้างในว่าซั่นค่ะ พี่น้องประมาณนั้นเลย ได้แล้วข้อมูลเฮาไปต่อค่ะเพื่อนๆค่ะแม่นบ่ ไปต่อเฮาได้มาเหลียวเห็นบักขี้หินงามๆเฮาก็ดีใจแล้วเนาะค่ะเนาะ นี่ ได้เห็นบักขี้หินงามๆคลาสสิกประมาณนึงเฮาก็โอเคแล้วเพื่อนๆค่ะ โอเคโอเค โอเค โอเค โอ้ มาเบิ่งกล่องจดหมายของพรินกันพี่น้อง <laughs> นี่ค่ะ กล่องจดหมายเขาบอก ยู เอส Mail นะคะ เพิ่นว่าประมาณนั้นค่ะ อันก็กล่องสวยงามซื่อๆนี่ล่ะพี่น้องค่ะ กล่องสวยงามซื่อๆแล้วเบิ่งนี่นะจ๊ะ กล่องจดหมายกล่อง อ่า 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 เขาห้องว่าหยังล่ะ เอ่อ หนังสือพิมพ์จ้ะ นี่ค่ะพี่น้องข้อมูลนะคะ ซ้ายมือ Rundweg เพิ่นบอกว่าเป็นทางย่างอ้อมเขานะคะ Rundweg ยิ้มหน้าทั่วผากเพิ่นว่าย่างอ้อมภูเขา อือฮึ สี่สิบห้าแม่นหยังเนาะอย่าบอกว่าสี่สิบห้าโลเด้อค่ะเด้อ อ่า ชนบุญเพิ่นว่า ชนบุญนะหนึ่งชั่วโมงย่างอ้อมนี่ว่าซั่นอือฮึนับทั่วภาคเมฆทานโอเดนไวเด้อเด้อว่าซั่นพี่น้องเนี่ยข้อยก็เว้าได้ส่ำนั้นล่ะค่ะข้อยบ่ได้ไปโรงเรียนข้อยบ่ได้อ่านหนังข้อยบ่ได้ไปเรียนหนังสือ ก็ต้องขอโทษขออภัยผู้ผู้หลายๆท่านเด้อที่เพิ่นเว้าได้ไปเป็นเนาะค่ะเนาะข้อยบ่ได้ไปโรงเรียนข้อยได้ส่ำนี้ล่ะค่ะข้อยสิพาหมู่ย่างต่อก่อนเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวค่อยสิมาเอาอั่นค่อยสิมาเอาอั่นค่อยสิมาเอาค่อยสิมาเอาเขาฮ้องว่าหยังอะฮั้วประตูโอ้ยฮอดเลยฮั้วพะนะประตูค่ะพี่น้องแล้วประมาณนี้ค่ะพี่น้องค่ะ เมื่อกี้เราไปยืนอ่านอยู่ตรงนั้นมาค่ะพี่น้อง ตามนี้เนาะค่ะเนาะ ตามนี้ตามนี้ค่ะ สวยหรูดูดีไปอีกแบบนึงค่ะ แม่นผู้ใดสิมาเที่ยวนำมื้อหน้าบอกเด้อค่ะเด้อ สิพามาเบิ่ง แต่ว่าช่วงนี้ช่วงอัน ช่วงไวรัสพี่น้องบ่อยากเข้าไปไสดอกค่ะ ไปสถานที่คับแคบบ่ค่อยอยากเข้าเลยค่ะพี่น้อง ไปโล่งๆจั่งซี้ล่ะมันโอเคกว่าข้อยว่า เนาะบ่เสี่ยงนำ ไปต่อค่ะพี่น้อง ไปต่อไปต่อค่ะ ไป ไปต่อกันเรา